สวัสดีพี่น้องป้องปายพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sawai ฟรีสไตล์ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าคือเก่าเด้อพี่น้อง ทางยูทูบ มื้อนี้จะพาชมบรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติ กับฤดูร้อน ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วพี่น้อง เดือนมีนา ฝนก็เริ่มตกแล้ว บางมื้อบางเว็นก็ตกแฮง เกิดพายุ พัดหลังคาปลิวหลายหม่องหลายพื้นที่ เดือนมีนา กลางเดือนมีนา สิเข้าเมษาสงกรานต์แล้วพี่น้องป้องปาย ปาติโธ บักม่วง บักม่วงตัวนี้ โพดโพคักๆ เนาะ โพดโพบักม่วง บักม่วง ดกคักดกแน่ บักม่วงปีนี้ดกบางหม่องบางต้น บางหม่องก็บ่เป็นหมาก พุ้นน่ะ เป็นปุ่มมีวันเอาไปห้อยไว้นะพี่น้องเอ้ย ตอนซ้อนบ่ ตำส้มเลยเนาะ ยำบักม่วง อันนี้บักม่วงพื้นบ้านโดยแท้ บ่สายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์โดยแท้ บักม่วงปุ่ม ม่วงมัน เหมาะแก่การดอง หมากกำลังสิแก่ๆ ดองเบิดเปลือก ล้างออกดีๆ ดองใส่ขวดโหลไว้กินยาวนาน สำหรับหมากม่วงพันธุ์นี้ ดองดีนัก และแซ่บอร่อย จิ้มพริกผง จิ้มเครื่องปรุงต่างๆ จิ้มรสดี จิ้มหยังก็แซ่บ สีกปลาแดกตอนใส่ก็ดีๆ ฝานเปียกออกตำๆ ตำก็แซ่บ คือคั้นส้มยำบักม่วงก็ดี ตำใส่ก้อยกะปอมก็แซ่บๆ บักม่วง บักม่วง พี่น้อง บักม่วง ดกโพดโพบักโม่บักม่วงอีหลีอีหลอ กะดอกะเดี้ยพร้อม พุ้นนะ กำลังใกล้สิเหิมแล้วพี่น้อง ประมาณเดือนหน้าคงจะสุกแล้ว เมษา ช่วงฝนใหม่ฟ้าใหม่ ฝนตก ลมมาบักม่วงสุกหล่น หาไล่แย่งกันแต่เป็นเด็กน้อย แย่งเฮ็ดบักม่วงแผ่น ม่วงน้อยเฮ็ดม่วงแผ่นดีๆ อันนี้เป็นบักม่วงพันธุ์ใหญ่ บักม่วงน้อย พันธุ์ม่วงปุ่ม ม่วงมัน สายพันธุ์นี้เหมาะแก่การดอง หมากละ 5 บาท 5 บาท สามหมาก 10 สองหมาก 10 ถ้าหมากใหญ่ เขาดองขายกัน กินดี ผู้ใดมักกินส้มกินแซว มีวิตามินได้หลาย ป้องกันไข้ป้องกันหวัดได้ดี มีเพิ่มวิตามิน บักม่วงเป็นของเปรี้ยวของส้ม กินเพิ่มวิตามินซีให้แก่ร่างกาย แต่ถ้าสุกอย่ากินหลาย น้ำตาลสิขึ้นสูง สุกกินส้มก็อย่ากินหลาย เดี๋ยวจะต้องแล่นเข้าห้องน้ำ สำหรับผู้ท้องดีก็บ่มีปัญหา ท้องบ่ดีก็เอาพอประมาณ หน้านี้น้ำบักม่วง เพิ่นเอาตอนซ้อนบ่พี่น้องป้องปาย บักม่วงดกดก มีแต่หมากงามๆ สวยๆ ปานไว้ห้อยไว้ก็ยังว่า ก็ยังว่าพุ้นนะ บ่ลงต้องแต่งอยู่ ช่วงนี้ช่วงมีนา กลางเดือนมีนา หน้าร้อน สิเข้าหน้าหนาวแล้ว เอ้ย สิเข้าหน้าฝนแล้ว เมษา หน้าเมษาอีกบ่กี่เดือน ช่วงนี้ทุกมื้อนี่ก็ฝนเริ่มลงแล้ว โดยเฉพาะพายุฤดูร้อน มาเกือบทุกอาทิตย์ อุตุก็ให้ระมัดระวัง บ้านเฮือนเฮ็ดบ่ดี หลังคาบ่ดีก็ให้ซ่อมแซมไว้ ต้อนรับพายุฤดูร้อนลูกเห็บตก ช่วงมีนาเมษาว่า มื้อนี้พามาชมเหยี่ยวถลาลม หรือว่าแหลว เฮ็ดฮังอยู่กับฮังกาใกล้ๆ กัน เที่ยวสู้กันคู่มื้อคู่มื้อ เหยี่ยวปะทะกา หวงลูกกัน เจิดใส่กันคู่มื้อคู่มื้อ นี่เห็นแต่เหยี่ยว กาจะอยู่ข้างลุ่ม เหยี่ยวจะบินสูง บินวนเทิงฟ้าได้ บินแบบบ่กระพริบ คือบินคือแหลวบินพี่น้อง บินกางปีกคือเครื่องบิน บ่มีกระพริบปีก บ่มีกระพือปีก นี่คืออีแหลวหรือว่าเหยี่ยวแดงเนาะ อันนี้สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมบักม่วงงามๆ สวยๆ พี่น้องป้องปายเอ้ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Sawai ฟรีสไตล์ สำหรับท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย สวัสดีครับ